อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะ
อันนี้คือ50,000นี่คือ
ธุระเราก็มาทานข้าวกลางวันที่บิ๊กซีนะคะ มาบิ๊กซีค่ะมาทานอาหาร ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ทานข้าวทานข้าวนะคะ ลูกชาย อือฮึ อือฮึ อ๋อไปไหน <laughs> ไปไหนไปไหน โอ้ย อ่ะ อือฮึตามตูดไปแล้วกัน แต่ลูกสาวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลัง เจ้านายอยู่ข้างหลัง ทำธุรกรรมเสร็จแล้วก็หิวพอดีนะคะทุกท่านตื่นเช้ามาก็ เก็บกาแฟ อันยาหรอก
ที่แรกเท่าไหร่200ได้ไหม
ห้างทองก็มีมา ใครอยากได้มาเลย เมื่อกี้ถ้าใครตาดีก็เห็นลูกสาวอยู่ข้างในไอ้ตอนที่เดินเข้ามานะกระจกมันสะท้อนนะ ไหน โอเค โอเค เรียกละ
กินยังไป
หึ
กินยังไปหูเอา
อือหือ เอาอะไรดีไป อือหือ ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเนาะ พอดีท้องเสียเนาะเมื่อคืนนี้ไปโอ้โหจัดหนักเลยท้องเสียได้แค่นี้นะคะ อยู่ลูกสาวลูกชายอยู่ข้างหน้านู่นนะ เสร็จแล้วไปธนาคารต่อนะคุณท่านค่ะ ไปค่ะ ไปธนาคารต่อนะคุณท่านยังไม่เสร็จนะธุรกรรมนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะไปต่อค่ะ ต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ
21เนาะ
นี่ต้องสกิปปีนะ
น้องก็ยังหูเหมือนกัน
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบอีกหนึ่ง บริโภคน้ำกันอย่างอุตลุดเนาะประมาณนี้นะคะยังอยู่ที่เดิมเลยทุกท่านค่ะ อันนี้ช่วงบ่ายนะก็ช่วงบ่ายนะ เมื่อยขาแล้วค่ะมานานเลยนะทำธุรกรรมนู่นสมาเตอร์เอาขาเอาแข้งขาให้ดูปวดแล้วหมดแล้วค่ะหลายชั่วโมงเกินนะคะ ไปเข้าห้องใครก็กราบขอโทษขออภัยนะคะสวัสดีค่ะโชคดีที่ไม่มีผู้คนมาเยอะแยะนะถ้ามาวันพุธสงสัยเอียดแน่ๆแต่วันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะเราก็เลยสบายๆนั่งแบบผ้าสบายๆนะ มีแต่คนเขาทยอยมาทยอยมาทยอยกลับนะแต่ของเรายาวเหยียดเลยนะทุกท่าน นู่นนะ น่าจะญี่ปุ่นหรือฝรั่ง ฝรั่งมั้งเนาะ ฝรั่งอ่ะ โอเค หยุดระบอก หยุดระบอก
ดัง ดังขนาด
นะ
แล้วแม่
กลับบ้านเรา โอ้ไอ้ยิงจอมาด้วย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขอเชื่อกลับบ้านนะเจ้า
วันนี้กำลังจะเจ้า
เจ้าก่อน
กลับบ้านนะเจ้า
โบใหม่เด้อ รอบหน้า
เออหาร้านใหม่
ขอทิ้งมาที่บ้านนะเจ้า
ลองรีวิวดีๆนะ
ไอ้นั่นเหรอ ลาบลุง
อะไร
บอกปีแล้ว
ลาบลุงนินแต่
แต่ก็
คือประเด็นก็คือ
ลาบบอก
ไม่รู้จะไปไหน
บ่ได้ปักหมุดกินอาหารเหนือไงน้องก็คือว่าเออเอาไปกินอาหารเนี่ยแล้วตีมันว่ามันมีนะที่นี่มันมีไหนเนี่ยครัวลุงนินปีกก็โกะมันเป็นแบบอาหารเมือง
อ๋อ
เมืองอยาก
มันอาจจะเมืองแล้ว
บอกแม่นี่นะบอกแม่นี่บอกดาวคะนองหมดอ่ะ
ครัวดาวคะนองค่ะก็จะเป็นเมืองนี่ไง
ผมว่าเลยไปแล้ว
บนหนาก็มาบนหนาก็มาก็ไปดาวคะนองว่ะ
ป้าเฮาก็มาลองจิ้มเฮากันเนาะ
ได้เอา
อันนี้เคยจิ้มแล้วมันต้องไม่หายมันเป็นส่วนมากมันจะเน้นกับแกมอ่ะมันจะไปทางกับแกมกับแกมความจะดีอ่ะ
เออมาได้เลยอ่ะ
แต่ถ้าคือล้ำแต่มันก็ล้ำ
มันเออมันเหมือนไก่ว่านแหละ
แต่ดาวคะนองจะล้ำกว่า
มันทำรสชาติเหนือ
แต่
แล้วยังมานั่งกับป่า
จะไปเห็นไฟมันกินนมมันจะกินนมหัวมันก็ใครนอนแล้ว
ป่าเป็นเบสิก
ไอ้แม่น้ำปิ้งมันกับ
ลาดประตูยิงแตก
หมูแดดเดียวกับลำ
ที่เนี่ย
แม่น
หลับอยู่อย่างเดียว
เออลำอยู่เลนเดียวนะ เนื้อแดดเดียว แกงแค่ก็ลำอยู่แต่อย่างอื่นไม่ได้ ไม่ได้เลย
กินผักเส้งนะกินเอาสุขภาพเลยล่ะ
ที่ถ้า ตีอากาศเขามาคอยสั่งลาบปลาดุก หมูแดดเดียว
ว่า
ปลาทับทิม
จะยัดหม้อเอง
ประหยัดบ่พ่อหรอก
ลองบ้องเข้าไปติดดาวคะนองกูเดินนอกกูเดินเดี๋ยวใครจะติดใจ
นึ่งมะนาว ซ่า
ได้ทำ
เจ้าเจ้าเห็นไฟแดงตัวเอง
ได้ทำ
ไฟแดงตัว
เลิกกันนี้ ซึ่ง
ไหนว่าอยู่ไหนเนี่ย ว่ารับละ
มาคือมันหัวมัน
รับละว่ารับเลย
จบ
แล้วเขาเสี่ยงกี่บาทหรอ
เบสมันหลายวันเยอะ สั่งเยอะอยู่นะ
ก็เยอะนะ
เยอะขนาด
ป่าก็350แล้วนะสองคน 700
ปลาตัว 350ที่บนบอกคืออะ
แต่ไปเก็บรถ
คิดว่าไง
คือปลาอ่ะนึ่งมะนาวมันต้องราดเลยที่จริงอ่ะ
อืม
น้ำมันมาล้าง
มันจะล้ำ มันจะเข้าจี๊ดแน่น
มันจะซึมเข้าตังในไว้นะ
แต่อันนี้เขาเหมือนเขากินปลานึ่งแล้วก็ขอน้ำจิ้มเปิ่นเนี่ย
น้ำจิ้มมา
อะไรก็ ปัจจุบัน
เอามาหันแซ่บสิว่า
เนาะ คือว่าสิว่าจะกินเลยนะเขาก็ไม่ได้ล้างมา
แม่ก็คือได้นะ
อันนี้เรากิน <laughs> กินไก่
ก็ถือว่ากินหลายนะสิว่า
ไก่ก็คือเกมมา
ทอดเกลืออะไรกินนะ
ล้ำตั้งในนี่เอ็มล้ำไปสู่บ้านบ้าบานอ่ะสู่บ้านบุญอ่ะต้อง
อันที่ล้ำคือเข้าล้ำอยู่ เข้ามาล้ำอยู่นะ
เข้า
เข้ามาเป็นเม็ดก่อนเอา
ข้าวมันเป็นอันหอมมะลิ
สิวาแล้วเอาเท้าไปหัวพ่อได้ไง
สิวานอนอย่างนี้สิวานอนอย่างนี้ย่าจะบอก
อิ่มละติบขนาดเนาะ
นอนเอาขามาที่แม่เออ เลยเหยียดไปสุดๆเลย
ก็มาถึงหัวมัน
เราต้องมีห้อง
ทำมาก็มาถึงหัวออกมันมา
ไข่อะ
มันแอน
ล้ำ
ไข่เนี่ยขาไข่เนี่ย
มันแอนนะมันหมอม่วนกันสินะ
แต่ก่อนมันห้านอาหารมันไม่เยอะไง
เอาหมอนเอาเสื้อไปหนุนต้องหมวกก็ได้เสื้อมีไหนเมีย
โอ้แต่มันไม่เยอะ
บ่มีเสื้อแขนยาวกัน
โอ้แขนนี่แล้วแขนนี่หรอก
จะรับแล้วกันเนี่ย จะรับแล้วลือ จะรับแล้วลือโอ้ยดินยังนอนนี่
นอนลงเลย
ยังนอนนี่ ขาไปละขามาขากลับ
ขอยัง
นู่น
สาธุสาธุสาธุ
จ้าก่อน
สาธุวัดมหาวัน
จ้า ก็คุ้มครองชิวาด้วยเจ้า
พระรอดไอ้ อย่างก็กระเทียมดังพระรอดขัง
ขายืดมาปุ ไป ขอพูด
เลิกขังกัน
อำเดยดัง เฮ้ยเดี๋ยวคำขวัญของหลวงปูนมั้งอ่ะ
ขังในดังกระเทียมดี
มีร้าน
สูงก็แจ๋มเนี่ย
ข้าวซอยนมสดว่ะ
อืม
ทำมาจากนมสดมาเจ๊
เอานมเหมือนกะทิ บางคนแบบว่ากะทิมันจะตุ๋ยอย่างเงี้ยกะ
เปิ้นอาจจะใช้นมสดยี่ห้อดีก็ได้
เออประเทศทำคอนเทนต์เหมือนแม่เขาเรียกอะ มีอย่างนักหนาเปิ้นน่ะเรียกร้องอะเปิ้นห้องอย่าง
จุดขายเปิ้นไง จุดขายไง
เออ
อ่ะ
เป็นกุศโลบายไงประมาณนั้น
โอเค เป็นไง
กุศโลบาย
ถ้าคอนเทนต์แล้วดังก็ดีเนาะ
อืม คอนเทนต์มันดังมันก็มีสองอย่างอะบ่ดังกับดับอะ แม่นเหรอ
ไฟเขียว
<laughs> ดังก็ดังทะระเบิด เนี่ยออกบ้านมาแม่โพดอะนะได้ปันไปแล้วเผื่อๆขึ้นหลักแสนหนึ่งแล้วนี่ ใครอยากร่ำรวยขอให้สาธุและสาธุสาธุเกี้ยไปปล่อยตะเกียกล้าคอมเมนต์มี40แล้วมันขึ้น100ไปแล้ว
สา ธุสาธุสาธุวัด
เนี่ยสาธุสาธุ
พระธาตุสาธ
ทีุ่ว่าลูกๆนั่งนั่งอ่ะเดี๋ยวห้ากับลูกกำลังกินข้าวมา
อืมแม่น
จะนอนก็นอนพ่อก็ต้องลุกขึ้น
ตกอยู่กับน้องคนน่ะ อ๋อลงเม็ดอยู่น่ะ
เขียว
น่าจะลูกนี่ยา ไม่ใช่ย่าบอกว่าไฟเขียว
ไฟเขียว
มันว่าอย่างไร เนี่ยว่าทะลิ
เหนียว
เหมียว
คุณชัย ไปเขียวบ่เหมียวหมีละเหมียวรับหมดแล้วมันไป
ได้ว่าไฟเขียว
วะย่อยต่อ
กินหนูรับหมดแล้ว
งานลำไย
โอ้ ไปซื้อกระบอกแจกมาเฮ้ย
ย้ายเข้าเหรอ
ฮะ
ตีปัญหอ
ย้ายเข้ากับเวีย
อืม
งานลำไย
มีเห็นปีนั่นต้องเนาะเขาไปไหนมามาแวน่ะ
งานลำไย มันจะหมนมัน
อ๋อไปลี่มาแล้วมาแวไปลี่ไปหวยมาพระบาทหวยต้มพริกมาแวงานเดี๋ยวป้าติโต เอาไปมาเมา
หมุน สมัยก่อนบนมันมนตีงานกีฬาบน
แม่นะกะ แม่นสมัยนั่นน่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เลยนะ
อันนั้นลำไยเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
เป็นห้องอย่างนะ
เอออันนั้นอ่ะงานกีฬาเนี่ยที่
อันนั้น
ห้องอย่างพี่ที่
โอเนี่ย
งานลำไยแต่
มันหมุนนะ
อืม
รถมา
ที่มันเป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วมันหมุนนะ
เดี๋ยว
มันห้องอย่าง
เดี๋ยวเพิ่ง
ไม่ว่าง
ก็โอมากาเสะเอ้ยไม่ใช่อะ
มาเลย เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่ง
มากาเซ่บะหมุน
ไอ้
ไม่อีก
อีกขั้นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
สายพานเหรอ
เออเออแมนแมน
สายพาน
ชาบูเหรอ
เออเป็น
ซูชิ
เนี่ยอยู่เนี่ย
มาเรามี เย็นเขาซื้อนั่นน่ะโซฟาไม่น่ะไม่ อินเดียน่ะไม่ซักอินเดียดีไหนได้ปลอมน่ะเทศบาลทำ2-3 ชุด สมัยนั้น ขายถูกขายถูกผมจะกลับบ้านแล้วน่ะไม่สักอินเดียน่ะอินโดกะไม่สักอินโดน่ะ เป็นหมื่นเลยน่ะ
โอมากาเสะมีเป็นเสร็จแล้ว
มาไหนเนี่ย มาทำอะไร
ไม่กินกิโล
แม่จะจับเวลาตะกี้มาบ้านตะกี้ตอนเปิดอะไรนั่นน่ะตอนที่
ปล่อยแล้วไหมล่ะ
มันเป็นออกสีส้มๆท่านก่อนพี่
ฮะ
โอมากาเสะน่ะมันเป็นสีอ่ะ
ลาดอะหมายถึง
หมายถึงอะไรอย่างอ่ะ
บางลำโพง
ลาดหรือว่าอะไรอ่ะ
อ๋อไปละขอกลับมืด
เราเนี่ย
โอมากาเสะ
ตื้อๆค่ะ
โอมากาเสะนี่ที่เขาอู้กันถึงนี่มันถึงว่าเมนูมันเป็นนะ
โอมากาเสะมันหมายถึงว่ามันเป็นเมนูอย่างที่เชฟทำเพื่อกินเราก็จะต้องกิน
อ๋อ
มันก็จะแบบข้อของเราก็
เอาไปนั่งรอบ่ได้ไง
ขอเจ็ด
แล้ว
คำ9คำ12คำแล้วแต่ข้อ
อ๋อแล้วเปิ่นแปลงอย่างมาเขาต้องกิน
แม่
แล้วเปิดอธิบายไปทำอย่างอี้จะอี้เนี่ย ที่เปิ้นทำมาอย่าง
คือทำตามใจของเชฟ
ของเซฟออกมาละ
ใช่ใช่
เขาไม่แต่มีคำสั่งคือประทำอย่างมากเขาก็ต้องอันนั้นแหละ
เฮา ก็เหมือนเฮาไปทดลองกินอะ อยากกินอะไรอย่างลำแล้วเฮาไปฟันธงว่าโอ้อันนี้อันนั้นกำสองกำมันก็เหมือน
มามามา
มาแล้ว
ไปละสวยละสวยละ
ก็ยังหมาขึ้นมาไปเออโลก
ยังมา
มันเนี่ยน่ะมันย่ำเนี่ยน่ะ
หมาที่มันแบบ
มันย่ำเนี่ยน่ะ
เห็นเจ้าของมันอ่ะ
อ๋อมันเห็นทางล่างสวยงามนะกะพุ่นอ่ะ
เจ้าของยังเข้าอย่างเงี้ย
อันนี้เอาอันนี้ใหม่ละกะ
หมา
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยังหนายังหนาแล้วแมงยัง
อันนี้คืออะไรคืออะไร มันยังมาหันมันนอนอยู่แต่
แมง แมงยังนะ
โอ้มีรถตุ๊กตุ๊ก
โอ้รถ รถตุกตุก
รถสกายแล็บ
แ
เอาแหม อันนี้อย่าง ผีเสื้อ
ม้า
เออเสื้อใจเสื้อเออ
หมา
มา หมี
หมี
มาดูเลย ไอ้หยังอ่ะ คือหยังเนี่ย
อันนี้ยังนะ
แม่งหยัง
จ๋อ
อันนี้ร้อนอ่ะหน้าเนี่ย
นี่เราเนี่ย
หมูจัก
ช้าง ช้าง
ไหนอะแล้วมันอยู่ไหนอะตัวนี้
อันนี้ยัง
วันนี้อย่างวันที่7
สวยมากเขาประดับ
ใช้กล้องไป
อะยัง
ประดา
แลกอ่ะ
บ่ฮู้
กล้องไป
ประดับ
บ่ายัง
แลกมัน
ประดาสวยมาก
บ่ฮู้
ปลา
บ่าทิศ
นู่นสวยไหม
แทนทิศตรง
สวยไปข้างในยิ่งสวยนู่นน่ะนะโอ
ช้าง
แต่ว่ามันเป็นสภาพที่มา4-5
้ย
วัน จะแจ้งไปไหม
มันแจ้งมาวันหนึ่งคือวันจันทร์เนาะ
จ๋อ จ๋อ
ถูกอ่ะ วันจันทร์หรือว่าวันติดอ่ะ
นกแก้ว
ติดก็ แจ้งตกติดแล้ว วันจันทร์
ร้านค้าก็เล่นตกแต่งตัวได้
แจ้งแจ้งเลย
โอ้นี่แหม นี่แหมนี่แหม
ต้องจะบอกกูเลยมั่นใจไปเลยเออคืออย่างเนี้ยเนี่ยเป็นอย่าง
อันนี้อย่างสิงโตกะเสือ
อันนี้ยัง
อันนี้
แรบบิด
ตายเออ
แรบบิดกระต่าย
อันนี้อย่างนี้
ไลออนยังไง
เออ
สิงโต
โต
แต่มัน โต บอกเลย
ไลออน สิงโต ไทเกอร์ นูเดิล นูเดิลยัง บะหมี่ บิวล่ะ
แต่นะ
สั้น ยังก็
เชียงใหม่ลำปาง
แต่ที่พี่บอกนะตอนที่น้องปิกมานะโอ้เจ็บป่าแบบ มันแบบดำเลย เลยถามพี่ว่านักไหมก่อน
เอาดูตัวดูตัวดูดูเมืองลำพูน พอเส้นตะกี้เส้นไปทางใต้งามอ่ะนะเส้นทางเหนือมันแตกกว่า เส้นแต่เนี่ยงามอ่ะนะ
จะหวงอย่าง
ไหนย่าทำอะไร
ถ่าย
ฮะ อ๋อมันบอกให้ย่าไทย
ว่าเยี่ยพวงถ่าย
ย่าจับ อ๋อไม่ยังหัน ถ่ายแล้วถ่ายแล้วย่าเก็บแล้วย่าเก็บแล้ว นู่น นู่นโอ้มีการ นั่นตั้งเหนือมางาม
ตะกุนนั่งมาเข้ามันบอกว่าหรอกมาแจ้งเขาว่า
ดู
โหวานเลย
มาท่วง
เอาไปบันกลางมาเนาะ
จากใคร
บันกลางป่ะนายนี่เปลี่ยนเส้นทาง
ไปแดงเหมือนเดิมนะ
แม่
ว่าอะไร
สกายวอล์ก
จะพอดีเลย
ลำพูน
ใครรับกะ ใครรับเลย
สีฟ้า
ว่า
ไปบ้านยังไปเล่นอยู่อ่ะ
ฝ่ายใครรับอยู่
ถ้ารับแต่มาถึงที่สุดเด้อ
อืม
นี่รับกี่ชั่วโมง
เป็น
มันจะเนี่ย
มันอยู่
มันจะ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ตั้งแต่น้องออกไปก็รับยาวเลยเนาะ
เนี่ย
คือใครรับสุดๆแล้วน้องอย่าออกอ่ะลืมตามาพอแล้วกูเตือนต้องให้เนาะ
แล้วแม่ก็เข้าไปห่อ
หน้า
โต๊ะผมเลยล่ะ
ดังไปไหน พ่อบอกว่าดังไปไหนดังมีที่ไหน ดังมีที่บ่อ แต่หมื่นแต่ไหนก็
เลยอ่ะ
ดังมีที่บ่อหมื่นปลาย
มาแจ๊ะ
วันนั้นเต็มกันแล้วเหรอ
มาแจ๊ะของพ่อ
ดังมีที่ป้อหมื่นปลาย
มาเจ๊ของแฮะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วหน่อย เบ่งยำหน่อยมือมือ มาแจ๊ะ มาแจ๊ะของพ่อ
มาเจ๊ไปไหวอ่ะ ฮะ
มันหันกล่อง
มาแจ๊ะหน่อย
นั่นขาเดียว
มาเจ๊ของใคร
เอ๊ะ เอ๊ะ
เขียวงามอยู่แต่จะได้เป็นเขียว
เคี่ยวก้อนกาเคี่ยวน้ำนมอยู่เคี่ยวแต่มันก็เตอะ
แต่นี่
นู่นน่ะรถใหญ่ไปนู่นล่ะไปดูรถใหญ่ดูรถใหญ่ดูรถมาจากเชียงใหม่ดิดู รถมาจากเชียงใหม่
หันมันยิ้มอุ้ยอันน้อยมันยังยิ้มงามว่ะอันน้อยยังไม่ยิ้มมีเสน่ห์ว่ะ
นู่นเชียงใหม่เชียงใหม่
ขอ
รถมาจากเชียงใหม่ติดยาวเหยียดเลยนะ
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆจะไฟเขียวแล้ว นั่งดี
อันทูก็อันไม่
โนโ
ไม่ไปแล้ว
ครูบา
น
อยู่นั่งตรง
อยู่เนี้ย
นางอันสุดๆอ่ะลูกเซฟตี้นะนะมาละ
นี้แหละ เดี๋ยวนั่งดีๆไม่ทิ้งตัวไปเร็วนั่งนั่ง
นางอันสุดๆอ่ะ
อันตราย
เดี๋ยวจะออกสายเส้นนั้นเปิ้นพัฒนาหรือยัง
โนโนนะ
เปิ้นมีไฟกิ่งตลอดเส้นทางกับบันกลางเนี่ยงบเยอะขนาด
จะโบทบาละแล้วมันก็
อืม
จะได้เรื่องกันอีก
อืม ฝนตกแม่บัดฝนตกดีหรือ
อุ้ย
มียัง
ฝนบ่ตก
มีอุ้ย
นี่อุ๋ย
มีอุ๋ยมีจ้อย ผู้ชายมียัง มีจ้อยผู้หญิงมียัง มีจิมิ
นู่นน่ะรถใหญ่มานู่นน่ะไว้เห็นไหมนู่นน่ะ
ไปไปแล้วนั่งนี่
นั่นน่ะมันจะเอาไฟเขียว
ไปเขียว
เขียว
ไฟเขียว ไปแล้วไปแล้วไป
ไปเขียว
เขียวไปได
มันจะบางมันมี
มาจากเชียงใหม่ดู
้
สิ่งที่มันหู
รถมาจากเชียงใหม่มันจะจอดไหมนะ
ไฟเขียวไปได้
จอดนิ่งๆนะ จอดแล้วจอดแล้วไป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 แล้ว นู่นนะเชียงใหม่เชียงใหม่ลำปางอ่ะเราขึ้นลำปางเอ้ยเราลงลำปาง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเดี๋ยวทูจ้าเนอะทูจ้าเนอะครูบาเด้อ
เอาสกายบอก
น่ะก็เดี๋ยวก็
มี
มันเหรอ
มาเอาเนาะ
ไฟแล้วมีไฟแล้ว
อ่า สกายบ็อก
ไฟแมบแมบแมบ
โอ้ฮะนั่นเราสกายวอล์กอ่ะโอ้โห ว่าเดี๋ยวมาเนาะ
ค่ะสัตว์
60อายุ60คือผมจะเก็บไว้ มันจะไปปุ่นอ่ะผมจะเก็บ
อ่ะซินมาตู้จ่าก่อน
นู
ตัวเจ้ามา
่นน่ะ
ลูก
ครูบาหมอน
สกายวอล์กสวยเนาะ
ครูบาหมอนตัวเจ้าครูบาหมอนกัน
เนี่ย
ทอดใหญ่มา
สาธุ
มันเป็นสี
สาธุสาธุสาธ
สีงามขนาดเลยสกายวอล์ก
ุ
เบี่ยงไปเลยเด้อ มีแต่รถเครื่อง
โอ
สาธุสาธุสาธุ
้ไม่ดูแล้ว
ครูบา
สกายวอล์กสกายวอล์กนู่นน่ะนะสีฟ้าฟ้านู่นน่ะสกายวอล์กไปแล้วฟ้ากับม่วง เราก็เลี้ยวลงบ้านเรานี่แล้วเด้อ
สาธุสาธุ
นี่บ้านแอดเจ็ดเลี้ยวตรงนี้เด้อตรงสกายวอล์กนี่เด้อ
สาธุสาธุสาธ
นี่
ุ
ไปลองซ่าวนี่อันเนี้ยสายเนี่ยมีโอ้มีไฟกิ่งละมี
เล่นเฟซบุ๊กไปเนี่ยแล้วแบบ ยุบผักเต็มเลยอะ
ไม่เห็นหรอ
ไฟกิ่งเลย
ยุบผัก
มาแล้วทางลัดทางลัด ทางลัดทางลัดถึงบ้าน ทางลัดทางลัดไม่ต้องไปหน้านิคมแล้ว
พี่ดีกว่าก็ได้นะเพราะมันเป็นกิ่งลองเลย เอา อาปี้ลอง
ทางลัดทางลัด ทางลัดทางลัด
มันมีเก็บของเลย
จะปอบอกเขาว่าบัตร เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็ไปกันเลย
เอาออกมาเต้นเลยเหรอออกมาเต้นเต้นเต้นน่ะเหรอ ออกมาเต้น ออกมาเต้นแล้วก็อ้อน้ำนมเนาะ มันก็
ช้างตัวผู้ เรียกว่าช้าง
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดค่ะไม่เปิดค่ะถ้าหนูเปิดข้างล่างหนูก็โบ๊ะหนูไม่เปิดค่ะใส่กระโปรงหนูไม่เปิดนะ
ช้างพาย ส่วนตัวเมียซ้ายเรียกว่าช้าง พัง มีงวงมีงา
ถึงแล้วตลาดอิงทอง
มีตามีหาง ช้างพายช้างพัง รวมกันเป็น
ถึงแล้วเทศบาลบ้านกลาง20
โขลง
นาทีเอ้ยมาถึง25 นาทีเขาวิ่งละปูนมา ขนาดติดไฟแดงยัง
ส่งน้องแล้ว
ส่งล็อกเลย
ไปรับอ่ะ
ใส่รับหรอก
ช้างตัวผู้ ช้างพาย
ถึงแล้วถึงบ้านเราแล้ว อือหือ
อบแอบแอบอบ
แบบว่า
ทำไม
อบอบแอบแอบอบ
รถตำรวจอยู่เนี่ย
ย่างแล้ว
อืม
เอาไม่ได้อยู่นี่หรอ
กบมันร้อง
ตั้งที่หันไปไหน
เขียดมันร้องแอบแอบ
จราจร จราจรนี่คง แยกกัน
ตำรวจจราจร
กบมันร้องอบอบเขียดมันร้องแอบแอบ
แล้วภูมิผัก
แฟนเปิดมาอยู่นี่หมดนะ
สิว่าอะไรดีกว่าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย อยู่บน ตกลงมา ใส่ยามอง50 กล่อง ก็ ไปหาหมอ ไปหาปู่ ปู่มาเล่าไปหาย่า ย่าโจใจ ตกบันได ลองปังไป แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วย
<laughs> อินดูด่ะ
หนูกินกล้วย อยู่บนหลังคา ตกลงมา
ช่วยหนูด้วยอยากฟังเล่นมา
ใส่ยามอง 50 กล่อง ก็ไม่
เจียงใหม่นี่ 20กล่องแล้วนะ
ไปหาหมอ
<laughs> ที่เหรอปูนี่50กล่อง
อืม
20 กล่องเลยแต่แม่ว่าคนเดียว
อ๋อ
ไปหาหมอ หมอไม่ ไปหาปู่ ปู่เมาเหล้า
ปู่อะไรปู่อะไร ปู่อะไรเมาเหล้า
ปู่ใจ ไปหาย่า ย่า ตัวใจ ตัวไปใน แล้วลกป้องปัง ครัวลัดดาเอียดแหละ
ครัวลัดดากะมาแล้วถึงบ้านเราแล้ว
ลัดดามก่อนมันเปิดอยู่ปุ้นยังกะยิ้มกัด ยี่ทอนมันยังกะ ลัดดานั่นก่อน โอ้มันมีก๊กอยู่ มันห้าวถึงแล้ว
ถึงแล
อัน้นี้เมียเนี่ย
วเซเว่นแล้ว
อันนี้เนี่ย
โอ้รับหมดแล้ว กี่ทุ่มกี่ยามแล้ว
ในบ้านเปล่าๆก่อนไหน บ้านเฮาอยู่ไหนเจ้าบ้านไหนอยู่ไหน ใน บ้านยังน่ะ
มืดตื้อๆแล้วมาแล้ว
บ้านยัง บ้านยังเนี่ย บ้านเปล่าๆ
มันเบา
หมู่ยังเจ้า หมู่เก่าตำบล
บอก
มะ
<laughs>
อำเภอ เมืองจังหวัด ลำพู
ใช้น้ำลายด้วย
ลูกหลานเจ้ายองนี่มันเสียหลายเด้ เด้ อูยองผู้ตื่นเด้
เฮือนป่อเชฟตี้ชอมรถ เฮือนน่ะ
เฮือนเนี่ย
ใครป่ะ
ถ้าบ้านหลังนอกน่ะมันห้อง
ชื่อว่า
จ้ะ
เฮือน
เฮือน
อ่ะ
ป่อเชฟตี้ซ่อมรถ
อ่ะ
เฮือนปุ่นน่ะเฮือนป่อจะปี้น่ะจอมรถปุ่นน่ะเฮือนป่อ
อ่ะ เงื่อนมันผูเป็นภาษายองเงื่อน
แต่บ้านหลังไหนมันห้องบ้าน
อืม
ห้อง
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 อืม
แต่ที่เชฟแปลงรถนี่
บ้านไทยบ้านไทยบ้านเฮา
บ้านเขา
ถึงหรือยัง
นั่นบ้านเขา
มาถึงบ้านหรือยัง
บ้านเฮามีไหนลูกบ้านมีไหน
เนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านไหน ไหนบ้านเฮาอยู่ไหน
โอ้
โอ้
เนี่ย
เลยไปละ
โอ้
เลยไปไหนเนี่ย
ย
ไปไหนไปไหนลูกไปส่งใคร ส่งทางไทยก็ ส่งใครไปบ้านส่งใคร ส่งยาพวง
เนี่ยพวง ก็ไผ่
ยาพวงก็ไผ่
เนี่ยพวงก็ไผ่ ก็มิว
บ้าหมิวสาธุหมอนเนี่ยสาธุหมอนเนี่ย
จ้า
สาธุหมอนสาธุอิทิมิชุกเนยจ้ะ
แต่ก่อนกูโก พอบ้านนะกูขนาดเลยอ่ะ
ได้ลำน้อยไปตึงโกกันละ
เดี๋ยวละ มีความเจอ ก่อนมันมีก็บอกโอ้ย
ก็โก
โอ้น้ำนองน้ำไหลก่อน แห้งแล้วอะแห้งแล้วบอก
โอ้ถนนอ่ะ
น่ะหน้าบ้านตากันที่ว่าเข้าออกเข้าออก
เนี่ยนาบันตาเลยมีหมดอ่ะ เสียหมดละเหรอ
โอ้
รถใหญ่มันโลนวินหรือเปล่า
ว่าจะนอนกับย่ากะ ว่านอนบ้านย่ากะเจ้า นอนกับเจ้า
บ้านยายพงมีไหนลูก
มีไหนนะบ้านย่ามีไหนนะ
อยู่ไหนฮะ
มีไหนนะ
อยู่ไหนฮะ
ข้างนอกเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไปกลับรถมาก่อน ว้า
เอาแล้ว
มือตื้อๆเลย
ต้องไฟกิ่งนี่ไม่ไหน
ไอ้
เนี่ยไฟกิ่งตัวเติงเนี่ย
มันดับบ่ได้ก็มาซ่อมเลย
9 โมง 9 โมงนะ อาซิว่า จบว่า
โอ้ย ถึงแล้ว เปียกปอนหมดแล้ว
ก็ต้องลงนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พวกอาจารย์บาย
วันพุกไปหาเด้อพุกย่าไปหาเด้อบ๊ายบายเอามือออกนั่งลง
ระวังระวังมือ
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย มันก็ต้องกอยปิดแหละอันนี้ปิด ก็ค่อยดึง ตกเลย
อยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยากกินอะไรก็กิน เหนื่อยก็พัก อย่าไปใช้ชีวิตให้มันยาก แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ อยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยากกินอะไรก็กิน เหนื่อยก็พัก อย่าไปใช้ชีวิตให้มันยาก แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ